สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดค่ะวันนี้ ทำน้องโบทำอันนี้มา เมื่อคืนหมูห้อง
ทำไม
วันนี้ซื้อห่อหมก
เอาตุ้งในนั้นหรอนั่นเหรอ ตุ้งในนั้น
ห่อหมก เขาก็ใช้ได้นะคะ
กินหลังนะกินแบบนี้เอาตุ้งในนั้นเหรอเกะกะ
อร่อย ก็ ซื้อห่อหมกมา ซื้อ อันนี้จ้ะ ทอดมันเพชรบุรีเลยเขาบอกเจ้าเนี่ยคนไปลุมเยอะมากมาจากเพชรบุรี
เหรอ
ทอดมันเพชรบุรี
อร่อยเลยเหรอ
ใช้ได้เลยแหละ ขอกระดาษซับหน่อย ทอดมันเขาอร่อยห่อหมกหมูห้องน้องโบ
พับอีก พับเยอะ มันเกิน
แต่มันไปนิดนึงแต่ถามว่ารสชาติอร่อยไหมอร่อยฮะ เขาเป็นคนเพชรบุรี
เอาต้องเป้ง
เขามาขาย แต่ไม่ทานน้ำจิ้ม เพราะว่าก้มลงแล้วเห็น ไม่เห็น ถอยไปอย่างนี้ก็พอหันมาแม่นึง แล้วก็มีห่อหมกนะคะ ห่อหมกนี่ซื้อมา2ห่อใบยอ ปลากระพงบอกเขาว่าไม่เอาปลาช่อน ก็อร่อย มันจะมีขมใบยอนิดๆอร่อย ห่อละ40
กินกับพื้นนะคะ
นั่งกับพื้นโต๊ะก็มีแต่ของเอกสารเต็มเลย หมูห้องนี่อร่อยมาก ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดด้วยนะคะ ก็กับข้าวส่วนมากอะทำเองแต่มื้อเช้าบางทีก็ ซื้อเอาง่ายๆก่อนมีของทำเองไว้ด้วย มาอุ่น แต่มื้อเช้าจะทานหนัก ห่อหมกอร่อย พี่โบจิ้มดิห่อหมก ใช้ได้ใบยออร่อย
อืม
ห่อหมก
ยังไม่เป็นไรไม่ต้องเดี๋ยวเราไป
ใบยอ ให้เห็นด้วย
อืม
แล้วก็
ไม่เอา
ทอดมัน อร่อยกว่ากล่องที่ซื้อมาใหญ่ๆ หมูฮ้องยิ่งอร่อยมากเลย มันเริ่มเข้าเนื้อค่ะ แล้วมันก็นิ่ม อันนี้ต้องมีการเติมข้าว เพราะว่าอร่อย รู้สึกใบยอกับกะหล่ำ เดี๋ยวขอเติมข้าวสักหนึ่งทัพพีนะคะ
5 นาทีจ้ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่อ๊อดด้วยนะจ๊ะ เติมข้าวมาหนึ่งทัพพีก่อน ขอบคุณนะคะที่ฝากกดไลค์กดติดตาม ยอดเพิ่มขึ้น ก็ทานอาหารเบาๆ เมาท์มอยนิดหน่อย ขอบคุณค่ะ